ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับ สิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่2เมษายนวันที่2พฤษภาคม2568คลิปแรก มือแรกงวดแรกของเดือนพฤษภาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีกับบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับเนาะ พี่น้องครับลาวพัฒนา มีอยู่2สำนักเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดบ่ทันพี่น้องนะครับเนาะเพราะว่าอย่างหนึ่งฝนฟ้าอากาศแน่พี่น้อง นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างประกอบพี่น้องแต่ว่ารัฐบาลไทยเพิ่น จัดมาให้อยู่พี่น้องแต่ลาวพัฒนามี2สำนักเท่านั้นพี่น้องที่สิเอามาอวด ที่สิเอามาให้พี่น้องพิจารณา มี2สำนักมีพ่อใจดีกับเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มีพ่อใจดีกับเจ๊อ้อยเท่านั้นที่เอามาให้พี่ให้น้องพิจารณาเอามาให้พี่ให้น้องรับโชครับไส้กัน นะครับพี่น้อง พี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังนะครับก่อนสิไป อันนั้นสก่อนเด้อใส่วันที่กันสก่อนเอาง่ายๆพี่น้อง วันที่2เด้อ วัน ที่2วันที่2นะครับพฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพฤษภาคมเด้อ2568พี่น้อง พฤษภาคม2568ลาวพัฒนานะครับเนาะ กับพ่อใจดี นะครับพี่น้อง พ่อ ใจดีนะครับวันที่2นะครับ พ่อใจดี นะครับ ลาวพัฒนา นะครับ รุ่นไทยแล้วก็มารุ่นลาวพี่น้องนะครับ2เด้งแน่นอนพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง เดี๋ยวมาพิจารณากันเนาะวิ่งบนล่าง วิ่งบน ล่าง นะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง พ่อใจดีวิ่งบนล่างนะครับ7 8พี่น้องนะครับ7กับ8เด้อ นะครับพี่น้อง7กับ8พี่น้องพิจารณาเอานี่คือลาวพัฒนา นะครับพี่น้อง ก่อนสิไปจับคู่พี่น้องมาเบิ่งย้อนหลังกันก่อนพี่น้องย้อนหลังกันสักหน่อยนึงพี่น้อง ย้อนหลัง ลาวพัฒนางวดประจำวันที่30เมษายนพี่น้องเนาะแนวทางออก5 4 9นะครับเนาะ5 9 1พี่น้อง เลขออก5 9 1เลขบนเลขล่างออก95พี่น้องนะครับ เลขล่างออก95พี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดีเขามา91บน95ล่างพี่น้องถ้าร่วมกันพี่น้องเอ้ย <laughs> แตกข้อ3ตัวไปเลยพี่น้องเอา1มาใส่เนี่ย แตกข้อ3ตัวพี่น้องนะครับเอา195มาใส่ นะครับหรือเอา591มาใส่แห้งเต็มๆเลยพี่น้อง นี่คือความสุดยอดพี่น้องนะครับ ของพ่อใจดีพี่น้องแตกคักแตกแน่แตกทั้งบนแตกทั้งล่างพี่น้อง นะครับมือนี้ไปตามต่อกันเลยพี่น้องห้ามพลาดเด็ดขาดทั้งไทยทั้งลาวมอบให้พี่น้อง FC มัดสุผู้สุคน2เด้งพี่น้อง นะครับอ่ะไปเบิ่งจับคู่กันพี่น้อง จับคู่นะครับของพ่อใจดีเด้อ นะครับพ่อใจดีจับคู่นะครับ7 3 7 4 7 6 7 8พี่น้อง นี่คือแนวทางของ นะครับพ่อใจดีพี่น้องนะครับจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยครั้งที่หนึ่ง นะครับ พี่น้องมากกะจัดเด้อขัดกะผ่านแนวทางมีเข่ามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถที่สิรู้ได้ นะครับ เนาะนะครับบ่มีผู้ใดสามารถรู้ได้พี่น้อง นะครับ มาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องชุดที่สอง ที่สิมอบให้พี่ให้น้องเนาะ ชุดที่สอง พี่น้อง นะครับ 8 3 8 4นะครับ 8 6 8 7พี่น้อง นี่เลยครับ ชุดเด่น ชุดเจ็บ ชุดเงินล้านพี่น้อง นะครับ วันที่2พฤษภาคม2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อ วิ่งบนล่าง7กับ8พี่น้องนะครับ จับคู่ให้73 74 76 78พี่น้อง83 84 86 87พี่น้อง พี่น้องครับแคปหน้าจอพ่อใจดีไว้พี่น้องเข้าหรือหลุดวันที่2 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง รู้ผลแน่นอนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ โชคดี โชคหมาน ร่ำรวยเงินทองทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ